สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel บ่าวเข้มอินดี้ครับอ่ามื้อนี้เป็นวันศุกร์ครับผมวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับมื้อนี้บ่าวเข้มอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือหมูหันเนาะครับเนาะหรือว่าตลาดนัดโคกระบือบ้านโนนสะอาด ตำบลนาโพอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามครับตลาดนัดอยู่นี่คือเปิดนัดกันสองมื้อก็คือเปิดนัดกันวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์ของสัปดาห์นะครับเนาะมาเมืองครับนัดนี้ถือว่าเป็นนัดแรกเนาะครับเนาะที่ว่าเพิ่นได้เปิดตลาดเนาะครับเพื่อให้พี่น้องเฮาให้ได้เอางัวเอาควายเข้ามาขายครับอ่ะมาเมืองครับเดี๋ยวบ่าวเข้มสิพาพี่พาน้องมาเมืองมาชมนะครับเนาะมาชมบรรยากาศแล้วกันครับอ่ะมาเมืองครับ ครับผมขอบคุณครับอ่ะมาเมืองนะครับเนาะโอ้นี่บ่แม่นว่ามีแต่งัวดิควายก็มีเอานี่ครับพบมาพ่อครับ นายฮ้อยมาตรฐานครับผู้เก่าผู้เดิมนะพ่อเนาะสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
พ่อพ่อพ้นเนาะ
ครับ
อ่าพ่อพ้นเอามาจักตัวครับพ่อมื้อนี้
เอามาที่หาตัวนี้นะครับ
เอามาสี่ห้าตัวอันนี้เขาเอามาโชว์บ่พ่อหรือเอามาแบ่งบ่เนี่ย
เอามาโชว์
เอามาโชว์แต่ว่าคัน
ถ้าเพิ่นอยากแบ่งไก่เพิ่นโทรหาเอา
อ่าคันอยากแบ่งไก่โทรหาเอาเนาะเพราะว่าของพ่อพ้นนี่เพิ่นเอามาก็มีแต่ตัวงามๆใหญ่ๆครับพุ่นน่ะเพิ่นว่าคันอยากแบ่งให้ไปมึงเอาอยู่คอกเนาะแต่ว่าตอนนี้คือเพิ่นเอามาโชว์มาประชาสัมพันธ์เนาะ
ครับ
อันอันแม่จังซี่เด้พ่อเพิ่นก็ขายกันเนาะ
เปิดเปิดไว้แสนสองครับเปิดไว้แสนสอง
อ๋อเปิดอยู่เนาะอ่าเปิดไว้ราคาแสนสองติอืมอันนี้ จักปีแล้วพ่อนี่หรือจังใดเนี่ย
ตัวนี้สองปีกว่าครับ
สองปีกว่าอ่าเพิ่นท้องว่างอยู่บ่
ครับ
อ่ายังท้องว่างอยู่เนาะ อ่านี่ครับเพิ่นยังท้องว่างอยู่เพิ่นว่าตัวนี้น่าสิสูงเท่าใดพ่อนี่ฮอดร้อยสี่สิบบ่เนี่ย
ประมาณนี้แหละครับ
อ่าประมาณนี้เนาะอ่านี่ครับประมาณร้อยสี่สิบเพิ่นว่านี่ครับประมาณร้อยสี่สิบเนาะตัวนี้ก็ถือว่ามางามดีครับอ่ามามึงมึงข้างหน้าเพิ่นนำเนาะพุ่นน่ะนี่ครับข้างหน้าดีเนาะนี่ครับมึงตาแต้มแก้มจ้ำแล้วก็ข้ออ่องนะครับมึงแข้งขาเพิ่นเนาะก็ถือว่าให้มาค่อนข้างจะงามตัวนี้คือพ่อเพิ่นว่าเอามาโชว์อยู่แต่ว่าคันอยากแบ่งก็แบ่งเนาะพ่อเนาะอ่าอยากแบ่งก็แบ่งเพราะว่าพูดนะครับเพิ่นเอามาควายระดับเดินสนามประกวดแล้วเพิ่นก็เอามาให้พี่น้องเฮาได้มึงก็ค่อนข้างจะหลายตัวอยู่เนาะพ่อเนาะอ่าตัวนี้คันมากก็แบ่งอยู่เนาะ
ครับ
อ่ามากก็แบ่งว่านี่เอามาจากตัวพ่ออยู่ต้นทางนั้นแม่นของพ่อ
อยู่น้ำมันใหญ่เป็น
อ่าครับของแม่เหยียดอีกสี่ตัวนี่บ่นุ่มน้อยๆนี่บ่
สี่ตัว ครับ ครับ
อ๋อนี่ครับเดี๋ยวจะค่อยขี่ยางมีมึงเนาะ
ครับ
อันนี้เอาเบอร์โทรไว้เลยบ่พ่อเนี่ย
ครับ
เอาเอาคันมีพี่น้องอยากสนใจอยากจะได้ควายเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มีทั้งควายงามควายแล้วก็ควายเนื้อที่พ่อมีบ่
ครับ มีทุรุ่นครับทุร้อย
อ่ามี มีทุกรุ่นทุกร้อยทุกราคาเนาะ
ครับ
อันนี้เขามีเบอร์โทรบ่พ่อ
มีครับ
อ่าเบอร์ไว้จังไดเนี่ยครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามศูนย์
สามศูนย์
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
สามสามสอง
สามสามสองนี่ครับของพ่อพ้นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
คืออยากได้ควายงามควายประกวดอ่าหรือว่าเป็นระดับเอาไปเดินสนามก็มีเนาะ
มีครับ
อ่าไปไปเดินสนามประกวดก็มีหรือว่าเอาเป็นควายเนื้อก็มีเนาะ
ครับ
อ่าเพิ่นว่ามีหลายราคาเนาะครับเนาะ
มีทุรุ่นทุร้อยครับ
อ่ามีทุกรุ่นทุกร้อยนะครับเนาะที่อยากจะ พี่พี่พี่น้องอยากจะได้เอาเขาไปเลี้ยงก็ลองโทรมาสอบถามได้นะครับเนาะอ่าขอบคุณครับพ่อพ้นครับอ่านี่ เอาอันนี้ไปแล้วบ่เนี่ยอ่าอันนี้อันนี้ของตาเพิ่นไปมึงช่วงเช้าแล้วนะครับเนาะ อ่านี่ครับโอ้ ว่าหันที่แรกเอากล้วยหน่อยมาวันนี้ไปเอากล้วยใหญ่มาแล้วบ่ครับ เอาเอามามึงแน่บ่เนี่ย มันสิไปเลยเอาแม่นี่เขาเอามาโซ่บ่เนี่ย
เอามาชู้ครับไอ้
เอามาโชว์เนาะเอามาโชว์เอามาโปรโมทมาประชาสัมพันธ์เพื่อให้พี่น้องได้ฮู้จักเอาน็อตมาเว้าสู่ฟังแหน่ตัวนี้มาจังไดครับผม
ไว้ตัวนี้เป็นลูกพ่อหาแสนครับ
อ่าเป็นลูกเจ้าหาแสน
ลูกหาแสน นะครับผม
อ่าลูกเจ้าหาแสนเนาะสมือนี่
ตอนนี้ก็อายุยี่สิบเอ็ดเดือน
อายุยี่สิบเอ็ดเดือน
ครับผม
อ่าความสูงหลายปานใดครับเนี่ย
วัดตั้งแต่ตอนมาหลายเดือนหลาย
ครับ
ร้อยสี่สองครับตั้งแต่สามเดือนที่แล้ว
อ่าร้อยสี่สิบสอง
ครับผม
อ่านี่ครับมึงสูงร้อยสี่สิบสองวันนะว่าอายุเป็นโอ้ควายน้อยอยู่แต่ได้ความสูงอ่ะค่อนข้างจะหลายครับลูกเจ้าหาแสนเนาะก็ถือว่ามาค่อนข้างจะงามครับตัวนี้ตาแต้มแก้มจ้ำแล้วก็ข้ออ่องเรื่องหนังนี่มาหนาๆเลยครับหนังหนาๆย่นๆเลยล่ะแล้วก็มึงแข้งขาเนาะขามาถือว่ามาใหญ่ดีครับสูงร้อยสี่สิบสองตัวนี้ก็สิบ่แม่นหลายกว่าเก่าอยู่บ่
หลายที่แล้วครับพี่ได้วันอยู่
หลายขึ้นอยู่เนาะ
ครับผม
นี่เพิ่นว่าน่าจะหลายขึ้นอยู่เพิ่นนะครับแล้วก็มึงเอามึงกกหางมึงบันท้ายเนี่ยจักหน่อยอ่านี่ครับเนาะมึงกกหางมึงบันท้ายเพิ่นนำ
เอาเพิ่งไทย
โอ้เอาเอาก้อนก็ได้ครับพ่อเอาไปหยังอ่าเอามามึงพุ่นอ่ะนี่ครับโอ้ของน็อตเอามาจูงให้มึงพุ่นอ่ะโอ้มึงครับถือว่าสูงท่วมหัวเลยล่ะตัวสูงๆใหญ่ๆนะครับเนาะแข้งขาถือว่ามาดีมาเต็มครับแล้วก็บุญนะครับมึงบันท้ายเพิ่นถ่ายดีครับถ่ายดีถ่ายงามเนาะแล้วก็มึงกกหางโกหางก็ถือว่าใหญ่หางนี่ยาวเกินเข่าเพิ่นอยู่นี่ครับหางยาวเกินเข่าอยู่มื้อนี้เอามาจักตัวครับน็อตครับ
นี่เอามาซอยอะไรสามตัวครับ
เอามาซอยสามตัวเนาะครับตัวใส่แน่เนาะ
ครับ ไอเป็นตัวหนึ่งคนเอาไปแล้วครับคนเอาไปแล้วผมแบ่งไปแล้ว
อ๋อเพิ่นเอาไปแล้วเนาะ อ่าโอ้เพิ่นแบ่งไปแล้วอ่านี่ครับเพิ่นแบ่งไปแล้วเพิ่นนะว่า
ครับผม ครับผมผมแบ่งไป ครับ
เอาวันนี้เอาน็อตวันนี้อยู่คอกเขามีอีกบ่เนี่ย
อยู่คอกับมีชมอยู่ครับมีผู้ใดสนใจมาแบ่งไอ้พวกแม่ลูกยังไปเลี้ยงกันติดต่อมาได้อยู่ครับ
อ่าอยู่คอกก็มีให้ชมเนาะ อ๋อนี่ครับเอาเพิ่นว่ามีแบ่ง
แต่ว่าผมเน้นมาชมตัวจริงเด้อ
อ่าเพิ่นว่าเน้นมาชมตัวจริงจะดีกว่า
มาชมตัวจริง ครับแม่นครับผม
อ่าเน้นมาชมเนาะวันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่
คุยกันหนาคอเลย ไอ้ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สองสามศูนย์
สองสามศูนย์
หนึ่งสองสามศูนย์ครับ
หนึ่งสองสามศูนย์อ่านอตเนาะครับน็อตอยู่บ้านใดครับผมขอรายละเอียดนะ
ครับผม ครับ ไอ อยู่ตำบลห้วยเตยครับ
อ่าตำบลห้วยเตย
อำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคาม
อำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามนี่ครับ
ครับ
น็อตเพิ่นว่าคันถ้าอยากมึงควายงามก็ต้องให้มามึงเอาอยู่คอกเนาะ
ครับว่าเบิ้งว่าเบิ้งครับ
อ่าเพิ่นว่าจะเน้นมึงตัวจริงก็จะดีกว่าครับเพิ่นว่านี่ครับเอาพี่น้องที่อยากจะได้เนาะครับเนาะก็ลองมามึงเรื่องราคามักจะค่อยคุยกันเอาอีกทีนึงเพิ่นว่าราคามันบ่แม่นสำคัญ
ราคาแบ่งปันกับมีหรอครับราคาแบ่งปันมีอยู่
นะเพิ่นว่าราคาแบ่งปันเพิ่นว่าราคาแบ่งปันมีอยู่เพิ่นว่าถ้ามักถ้าชอบให้เน้นในมึงตัวจริงจะดีกว่าครับเรื่องราคามาคุยกันทีหลังเนาะตัวนี้ร้อยสี่สิบสองดีโอ้ตัวนี้ก็ถือว่าสิว่านี่หลายกว่านั้นอยู่ดอกมั้งนี่
ตอนนี้หลายก็น่ายึดหรอครับ
อ่าครับมึงอันนี้ลูกเจ้าหาแสนอ่าลูกเจ้าหาแสนเนาะยังเป็นแม่สาวอยู่
ครับ
อ่ายังเป็นแม่สาวอยู่เนาะอันนี้ของผู้ใดบ่นี่ของพ่อพ้นบ่อันนี้ของพ่อพ้นมันนะว่าอันนี้ของพ่อพ้นกับแม่เอียดเนาะอันนี้ของพ่อพ้นกับแม่เอียดมันนะครับมานี่มีแต่ระดับที่เดินในสนามนี่ครับตัวนี้ก็เดินสนามประกวดมาแล้วแต่ว่าเพิ่นก็เอามาโชว์เนาะเอามาโชว์เอามาซอยงานเพื่อให้พี่ให้น้องเขาได้มึงแม่เอียดตัวนี้ชื่อว่าน้องหยังก็ครับ
กล้วยไหมค่ะ
อ่าชื่อน้องกล้วยเนาะครับเนาะอ่านี่ครับตัวนี้ชื่อน้องกล้วยน้องน้องกล้วยนี่จักปีแล้วครับเนี่ย
สามปีแล้วค่ะสามปีกว่า
อ่าประมาณสามปีอ่าหรือสามปีกว่าแน่จักหน่อยเนาะอันนี้เพิ่นมาสายจังไดครับแม่
สายหนอง กล้วยน้องบัวไหมคะ
อ่าเพิ่นว่าเพิ่นมาสายกล้วยน้องบัวอ่านี่คือเพิ่นเป็นลูกของกล้วยน้องบัวป่ะครับ
ครับผม
อ่าเป็นลูกของกล้วยน้องบัวเนาะตอนนี้ยังท้องว่างอยู่บ่คุณแม่
อันใช้ไปแล้วเหรอค่ะ
อ่าใส่แล้ว
ท้องของเทพมงคลไว้
อ่าทองเทพมงคลเนาะท้องได้จักเดือนแล้วครับคุณแม่เนี่ย
หกเดือนแล้วค่ะ
ท้องได้หกเดือนนี่ครับท้องเทพมงคลได้หกเดือน มาสายของกล้วยน้องบัวปะนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ามาตัวค่อนข้างจะใหญ่ครับตาแต้มแก้มจ้ำแล้วก็ข้ออ่องวงเขาก็ถือว่ามาค่อนข้างจะงามเนาะพุ่นน่ะแล้วก็ขาเพิ่นถือว่าโดดเด่นในขาครับมาขาค่อนข้างจะใหญ่เลยล่ะตัวนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นยับรถกันอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นยับกันเนาะ
เพิ่นเห็นสายไฟบ่
อืมนั่นนี่มาเมืองต่อนะครับเนาะว่าหันนี้รถเพิ่นการจราจรติดขัดอยู่ <laughs> อันนี้น้องกล้วยเนาะถือว่าค่อนข้างจะงามตัวนี้มีรางวัลจังไดแน่ก็แม่ที่ไปยัง
ได้แล้วก็ได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งของอันของบ้านหัวดอนศาสตร์เกษตรวิสัยไหมหัวหน้า
อ๋อ อ๋อครับ
หาท่านมาปีกายน่ะ
อ่าโอ้วันที่หาธันวาปีกายเนาะอันนี้คือได้ลำดับที่สองเนาะหรือว่ารองชนะเลิศลำดับที่หนึ่งเนาะอ่านี่ครับว่าอยู่บ้านหัวดอนซาดเพิ่นนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็คือว่าเพิ่นไปเดินสนามมาแล้วเนาะตัวนี้อ่าถือว่าค่อนข้างจะงามครับตัวงามตัวใหญ่เนาะตัวนี้เอามามึงมันถ่ายเพิ่นนำนี่ครับค่อยจะได้เห็นพุ่นน่ะสูงท่วมหัวแม่เพิ่นเลยเพิ่นครับนี่ครับสูงท่วมหัวเพิ่นเลยแล้วก็มึงกกหางโคนหางเพิ่นแล้วก็ท้ายเพิ่นถือว่ามาค่อนข้างจะงามเนาะครับเนาะพุ่นน่ะท้ายใหญ่ๆงามๆครับตัวนี้ไปเดินสนามมาแล้วได้ลำดับที่สองอยู่ที่งานบ้านหัวดอนซาดเนี่ยนะครับโอ้รุ่น
ก็อันไหนหนูตรวจท้องแล้วหนูเปิดได้
<laughs> และแม่นี่ด้วยครับบัดเนี่ย
แม่นี่การอันแค่เหลือหัวหน้าเฮาซื้อมาเพิ่นของเพิ่นของก็ซื้อเพิ่นมาไหมค่ะ
อ๋อแม่นี่คือเขายังไม่ได้เปิดเนาะแต่ว่าคันมากก็ยังค่อยมึงเอาอยู่คอก
ค่ะบ่ทันเปิด ค่ะแม่น
อ่ามากับจังค่อยมึงเอามึงเอาอยู่คอกเนาะตัวนี้เพิ่นจักปีแล้วครับเนี่ย
สิสามปีกว่าบ่ค่ะ
ประมาณสามปีกว่าเนาะท้องไปครับเนี่ย
เพิ่นว่าใส่ไว้แล้วล่ะค่ะแต่ว่าบ่ทันตรวจท้อง
อ๋อยังไม่ได้ตรวจท้องเนาะใช้ใช้พอได้ไหมครับเนี่ย
ค่ะ ใส่ปลาปังไว้ไหมค่ะ
อ๋อใช้ปังนี่ครับใช้ปังแปดริ้วไว้เนาะใช้ได้ประมาณจักเดือนเนาะครับ
เพิ่นว่าสิสองเดือนแล้วล่ะค่ะ
อ๋อเพิ่นว่าได้ประมาณสองเดือนเนาะแต่ว่าเขายังบ่ได้ตรวจท้องมึง
ค่ะแม่นเราต้องรอตรวจท้องก่อน
อ่าเพิ่นว่ายังบ่ได้ตรวจท้องเนาะอันนี้แม่เพิ่นมาสายจังไดครับเนี่ย
เพิ่นก็ว่าสายเบิ่มแล้วค่ะ
อ๋อเป็น
ก็บ่ฮู้จักนำเพิ่นแหมค่ะบ่ฮู้จักนำเพิ่นปานใดบ่หัวหน้าเพิ่น
อ๋อครับ อันนี้ก็ตามที่เพิ่นบอกไว้เนาะอันนี้คือเพิ่นนำของใหม่เพิ่นยังบ่ได้ตรวจท้องอยู่เพิ่นก็เลยยังบ่ทันได้อ่ารู้รายละเอียดนะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ใส่ใส่ปังไว้เนาะครับเนาะปังปังแปดริ้วอ่าใส่ปังแปดริ้วไว้อันนี้ได้ประมาณสองเดือนนะครับเนาะได้ประมาณสองเดือนอ่านี่ครับ
เปิดราคาได้อยู่แต่บ้านเปิด
เออแต่ว่ายังบ่ได้เปิดอ่าแต่ว่าคันมักจังค่อยมึงเอาอยู่บ้านเนาะอ่ามักจังค่อยไปมึงเอาอยู่บ้านไว้นะครับแต่ว่าเพิ่นก็มีควายมาอยู่เนาะนี่ครับเอ้าเพิ่นว่า
มาเบิ่งหน้าข้อกัน
อ่าไปมึงอยู่หน้าคอกจะดีกว่าครับเพราะว่าเรื่องราคาไปคุยกันที่หลังเนาะครับมาเมืองตัวจริงจะเน้นเมืองตัวจริงก็จะดีกว่านะครับก็ของพ่อพ้นหมดนะครับเนาะนี่ชุดนี้ก็มีนะครับเนาะมีทั้งแม่สาวน้อยแล้วก็แม่ที่ตั้งท้องอันนี้ก็คือชุดที่เดินในสนามของเพิ่นแล้วก็มีเนาะตัวใหญ่ๆสูงๆครับเอาวันนี้แม่วันนี้เอาเบอร์โทรผู้ใดไว้อีก
เบอร์โทรไม่ใช่อยากก็ได้
เอาเบอร์โทรของแม่แม่เหยียดก็ได้เนาะเอาอีกจักรอบนะกันครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามศูนย์หนึ่งหนึ่ง
สามศูนย์หนึ่งหนึ่ง
สามสามสอง
สามสามสองนี่ครับเอาพี่น้องที่สนใจอยากจะ อ่ามึงเนาะครับเนาะอยากจะมึงหรือว่าอยากจะแบ่งปันอ่าควายเนาะครับเนาะมีหลายเกียรติหลายราคาสามารถติดต่อไปได้เบอร์แม่เอียดหรือว่าเบอร์พ่อพ่อพ้นเนาะอ่าเบอร์พ่อพ้นอยู่นำกันนี่แหละครับเอาลองโทรมาสอบถามมึงได้นะครับเนาะหรือว่าอยากจะมึงตัวจริงก็คืออยู่บ้านนั่นก็แม่บ้านดงเคงเด้
บ้านดงเพ็ง
บ้านดงเคงตำบล
บ่อใหญ่
อ่าตำบลบ่อใหญ่อำเภอบอระบือเนาะอำเภอบอระบือจังหวัดมหาสารคามครับอ่าก็ลองไปเมืองได้เนาะ อันนี้เป็นของผู้ใดวะเนี่ยอันนี้ของน็อตวะเนี่ย
อันนี้ของกาของเฮาแหละค่ะ
อ๋ออันนี้กับแม่นด้วยกัน
ค่ะ
โอ้ดีครับอันนี้นุ่มหน่อยนี่กับแม่นด้วยกันครับนะครับโอ้ถือว่ามา
ตัวแม่นี่ค่ะตัวแม่
เอาเตี๋ยตัวแม่เตี๋ย
ค่ะ ค่ะตัวแม่
โอ้ยดิผมว่าตัวใหญ่ก็ยังตัวผู้แต่คันนี้ อืมอ่าตัวนี้ก็เป็นตัวแม่เนาะนี่ครับโอ้ตัวแม่แม่สาวหน่อยอันนี้เพิ่นเซานมแล้วแม่นบ่นี่แม่
ผมผมผมไม่ไปถามจักเทีย
เศร้าละค่ะ
อ่าเซานมแล้วเนาะเพิ่นก็เพิ่งจะเอามานี่ครับมีหลายแบบเนาะ
ไป
หลายแบบหลายเกรดหลายราคาครับสำหรับพี่น้องที่อยากจะมึงก็ลองโทรมาสอบถามมึงได้นะครับ อ่าของมึงโซนทางพี่นี่อันนี้ก็เป็นของเพิ่นด้วยกัน อ่าอันนี้ก็งามกันตัวนี้แม่เนี่ยอันนี้ก็แม่สาวน้อยอ่าอันนี้ก็แม่สาวน้อยเนาะนี่ครับเป็นควายสาวควายสาวน้อยคือกันกับกับของอยู่คอกพ่อพ่อพ้นเนื้อเนาะพ่อเนาะ อ่าเดี๋ยวจุงออกมาโชว์เบิ่งรถพ่อคันมักจังค่อยไปมึงเอาเนาะเรื่องราคาไปคุยกันที่หลัง
นี่ลูกเบิ่มพระราช
อันนี้ลูกเบิ่มพันล้านอ่าอันนี้
นี่บัวตูมเนี่ย
อันนี้ลูกเบิ่มพันล้านเนาะ
บัวตูมบัวบาน
อันนี้เขามีใบมีหลอดนำบ่นี่พ่ออ่ามีน้ำเนาะ
ครับมีครับมีทั้งสองตัว
อ่าอันนี้เขามีใบมีหลอดให้นำมานะครับ
ขายแมวหน่อย
เบิ่มพันล้านอันนี้ได้จักปีแล้วพ่อเนี่ย
ได้เก้าเดือนครับ
เก้าเดือน
ไม่ไป
อ่านี่ครับลูกได้เก้าเดือนเนาะลูกของเบิ่มพันล้านเนาะนะครับโอ้ถือว่าว่างามนี่ครับตาแต้มแก้มจำแล้วก็ข้ออ่องนะครับอ่องยางงามเลยมีสามอ่องเนาะตัวนี้
ไปแม่มันออก ในลูกเทพ
ตัวนี้ลูกของเบิ่ม
ในลูกเทพ
อันนี้ลูกเทพป่ะครับเทพมงคลบ่
บัวบานบัวตูม
อ่าอันนี้ลูกของเทพมงคลมานะครับอ่าอันนี้ลูกของเทพมงคลว่านี่ได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้ได้สิบเอ็ดเดือน
อันนี้ได้สิบเอ็ดเดือนฝั่งขวาสิบเอ็ดเดือนเนาะโอ้เนื้อหนังมากก็ค่อนข้างจะดีนะครับเป็นแม่สาวหมดเลยหนังหนาๆจนๆครับแล้วก็แข้งขาเนาะครับเนาะแข้งขาค่อนข้างจะใหญ่นะครับก็ตาแต้มแก้มจ้ำข้อออกอย่างดี นะครับมือขาเพิ่นโอ้ถือว่ามาดีมาเต็มครับพี่น้องที่อยากได้ก็เบอร์ตามเบอร์โทรตามรายละเอียดเมื่อกี้นะพ่อเนาะอ่าตามเบอร์โทรตามรายละเอียดเมื่อกี้ก็สามารถติดต่อที่พ่อพ้นกับแม่แม่แม่เอียดเนาะที่แม่เอียดได้ครับก็ตาม รายละเอียดที่คุณพ่อเพิ่นได้แจ้งได้บอกไว้นะครับเนาะมีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆครับเป็นถามว่าเมืองเนาะครับเนาะนี่เพราะว่ามีหลายท่านก็คอมเมนต์มาสอบถามว่ามีควายบ่พะนะว่านี่ครับอยู่ในตลาดเพิ่นก็มีอยู่เพิ่นมีเอามาขายอยู่พะนะครับนี่บ่ได้ว่ามีแต่เอามาโชว์ดิพะนะว่าเอามีมาขายนํอยู่เนาะอ่าอันนี้แม่สาวบ่ครับนี่หรือว่าได้ดูจักตัวแล้ว อ่า อันนี้เป็นแม่สาวอยู่เนาะได้จักปีแล้วครับเนี่ย สามปีอ่า <laughs> เนี่ย อ่าเตี้ยมาได้พ่อสามมันวะอ่าเอาประมาณสองสองปีกว่าเนาะอ่าสองปีกว่าๆเนี่ยเปิดไลฟ์ได้พ่อเนี่ย แปดสิบอ่าเปิดไปในราคาที่แปดหมื่นบาทเนาะแปดหมื่นนี่ได้จักตัวเนี่ย เอาได้ตัวนี้ตัวเดียวเนาะอันนี้สูงหลายปานไหนครับเนี่ยตัวเนี่ย อ่าสูงประมาณร้อยสี่สิบอ่านี่ครับประมาณร้อยสี่สิบเนาะนี่ครับก็ลองมาเมืองได้ครับตัวนี้เปิดไว้ในราคาที่แปดหมื่นบาทเนาะแปดหมื่นครับตัวนี้ก็มีอุดมทัศนีก็คือตาแต้มนะครับเนาะตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องตัวนี้มีสามอ่องเนาะอ่าตัวนี้มีสามอ่องแล้วก็แข้งขาเพิ่นก็ถือว่ามาใหญ่ดีครับแล้วก็เล็บงามอยู่ตัวนี้เปิดไว้ในราคาอยู่ที่
หลานกันหนูไทยครับนี่
แปดหมื่นบาทอ่าหลานเงินอุทัยเพิ่นเป็นลูกของพอตัวตัวใด
ลูกไฟงามครับ
ลูกของไผ่งามอ่าลูกของไผ่งามเนาะ นี่ครับเพิ่นว่าลูกของไผ่งามเพิ่นว่าเอาลองมามึงเดี๋ยวมึงถ่ายเพิ่นนำแหน่เพื่อให้พี่น้องเขาได้มึงเนาะพุ่นนี่ครับกกหางโคนหางเพิ่นก็ถือว่ามาใหญ่ดีนะครับเนาะมึงกกหางโคนหางใหญ่มาดีแล้วก็หางก็ หางกับเพียงเพียงเขาเนาะครับเนาะเพียงเขาอยู่เพียงขอขาหลังเพิ่นนี่ล่ะตัวนี้เพิ่นว่าสูงประมาณร้อยสี่สิบเพิ่นว่าอ่าประมาณร้อยสี่สิบเนาะสายของเงินอุทัยเป็นลูกของไผ่งามติครับ อ่าลูกของ ลูกของไผ่งามเนาะ
กาฬสินธุ์ครับ
อ่าไผ่งามของ
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์อ่าไผ่งามของกาฬสินธุ์นะครับอ๋อพี่น้องที่มักเนาะตัวนี้เปิดไว้ในราคาอยู่ที่อยู่ที่แปดหมื่นเนาะอ่าแปดหมื่นบาทตัวนี้ก็คือว่ายังเป็นสาวอยู่เพิ่นขึ้นจากรอบไป
ครับเราจะเลื่อนสองรอบครับ
ทับเก้าเจริญแล้วอ่าทับเก้าเจริญแล้วสองรอบอ่าสองรอบเนาะอันนี้เขามีใบมีหลอดบ่
นี่ครับ
เนี่ยเขามีใบมีหลอดให้นำเนาะอ่าใส่เอาเอามามึงงามแน่บ่เนี่ยเอา นี่ครับเอาเพิ่นว่ามีใบมีหลอดให้พี่ให้น้องเขานำเนาะ อ่านี่ครับใส่เก้าเจริญไว้ใส่ไว้มื้อใดครับเนี่ย
สิงหาที่ครับ
อ่าใส่ไว้เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาเนาะ
เก้าเก้าครับเก้าสิงหา
อ๋อวันที่เก้าบ่
ครับเก้า
อ่าทับไว้เมื่อวันที่เก้าสิงหานะครับเนาะ นี่ครับทับเก้าเจริญไว้นี่โอ้คือว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่ค่อนข้างจะดังในขณะนี้นะครับเนาะก็คือว่าเป็นควายสาวท้องแรกเนาะอ่าควายสาวท้องแรกผ่านแล้วสองรอบ จังปกติเนี่ยเขาสิตรวจไปเนี่ย
เอาไปรุ่นเอาครับเอาไปรุ่นเอาเอาไปรุ่นเอาครับผม
เอออันนี้ก็คือให้เอาไปรุ่นเอาเนาะเปิดไว้ในราคาอยู่ที่แปดหมื่นบาทอ่าแปดหมื่นบาทเนาะตัวนี้สามารถลดได้ต่อรองได้เนาะอ่าลดได้ต่อรองได้สูงคนว่าประมาณร้อยสี่สิบเนาะอาจจะบวกลบแน่นิดหน่อยนะครับเนาะอาจจะบวกลบแน่นิดหน่อยเพิ่นนะว่าเอาวันนี้ฟังทางนี้ได้แม่นำกันบ่
อันมาน้ำกันล่ะครับในงานห้องสี่สิบห้า
อ่าฟังนี่ห้องสี่สิบห้าอันนี้เพิ่นได้จักปีแล้วเนี่ย
ปีกว่าครับ
อันนี้ได้ปีกว่าๆ อันนี้ได้ปีกว่าๆเนาะสี่หมื่นห้าอ่านี่ครับห้องไว้สี่สิบห้าแล้วครับอันตัวนี้ตัวนี้ก็ยังเป็นแม่สาวอยู่เนาะเป็นควายสาวครับอ่าเป็นควายสาวที่ว่าโครงสร้างดีอยู่ครับโครงสร้างดีแล้วก็กกหางโคตรหางเพิ่นก็ถือว่าใหญ่ตัวนี้ก็สูงหลายปานใดนี่ตัวเนี้ย ตัวนี้น่าจะประมาณร้อยสามสิบบวกอ่าร้อยร้อยสามสิบกว่าเนาะร้อยสามสิบบวกเนี่ยนิดหน่อยแหละครับตัวนี้เนาะสี่หมื่นห้าพันบาทเนาะ
ต่อรองได้
อ่าสี่หมื่นห้าพันบาทสามารถต่อรองได้เนาะอันนี้คือราคาที่เปิดที่ห้องไว้เนาะตัวนี้เปิดไว้แปดสิบอ่าแปดหมื่นบาททองทองแล้วผ่านแล้วสองรอบใส่เก่าเจริญไว้เนาะอ่านี่เขามีเบอร์โทรติดต่อป่ะครับเนี่ย
นี่ครับ
อ่าเบอร์ว่าจังไหนนะครับ
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามหก
ห้าสามหก
ห้าหนึ่งแปดแปดครับ
ห้าหนึ่งแปดแปด
ครับผม
อ่าควายอยู่บ้านไหนครับผม
อยู่อำเภอกุดรังเขาเนี่ยแหละครับ
อ่าควายอยู่อำเภอกุดรังเนาะควายอยู่อำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามครับนี่ครับสำหรับพี่น้องที่อยากจะได้นะครับเนาะก็ลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคาได้หรือว่าไปมึงตัวจริงก็ตามรายละเอียดที่เพิ่นบอกได้เนาะอยู่ที่อำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามครับอ่าลองมือ ก็ถือว่างามๆครับเนาะงามๆเป็นควายสายพัฒนานะครับเนาะสายพัฒนาเนาะเอาพี่ขอบคุณครับผมมันหมาเนาะครับเนาะอ่าจูงกระโฮมด้วยครับอ่าพอสามครับวันนี้เอาควายมาซอยงานบ่ครับพ่อเนี่ย
ครับเอามาซอยอยู่ครับเอามาซอยอยู่สองตัวสามตัวครับผม
เอามาซอยอยู่สองตัวสามตัวเนาะเอามาจังไหนเนี่ยครับพ่อสามผมขออนุญาตมาพาพ่อชมนะ
เอามาแม่แม่ต้นหอมครับ แม่ต้นหอม
แม่ แม่ต้นหอมคือแม่นี่บ่ครับ
ครับแม่นี่ครับแม่ต้นหอม
อ่าแม่นี่คือแม่ต้นหอมเนาะ แม่ต้นหอมนี่โอ้เป็นตัวเด่นประจำคอกไปเลยตัวเนี่ย นี่ครับแม่ต้นหอมแม่ต้นหอมที่ว่า เป็นควายที่ค่อนข้างจะโตใหญ่นะพ่อเนาะ
มันยาวยาวลำตัวลึก
อ๋อ อันนี้เพิ่นยาวบ่ครับ
ครับตัวยาวลำตัวลึกความสูงมันก็ร้อยร้อยร้อยสี่สิบเจ็ดห้าสิบนี่แหละประมาณร้อยห้าสิบนี่
อ่าเพิ่นยาว อ๋อเพิ่นว่าประมาณร้อยสี่สิบกว่านี่เนาะพ่อเนาะประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดนี่แหละพะนะว่านี่ครับแต่ว่าคือแม่ต้นหอมนี่เพิ่นโดดเด่นเรื่องความยาวเนาะ
ครับความยาวครับ
นี่ครับลำลำตัวยาวอ่าลำตัวยาวแล้วก็เรื่องอ่างเพิ่นก็ค่อนข้างจะใหญ่เนาะครับเนาะตัวนี้นี่ครับลำตัวยาวอ่างใหญ่ดีตัวนี้ก็คือว่ามีอุดมทัศนีจังได๋เนี่ยก็แน่พ่อ
รัชนีควายไทยครับ
อ่ามีจังได๋เนี่ยครับพ่อ
บรมรัชนีควายไทยคือตาเตี้ยมแก้มจ้ำ
ครับผม
แล้วก็สามอ่องอันนี้เป็นอ่อง
ตัวนี้มีตาแต้มแก้มจ้ำสองอ่องสามอ่องเนาะ
สองอ่องสามอ่อง สามอ่องมาอ่องแตกโบราณมืออ่องแตก
เอาตัวนี้เป็นอ่องแตกก็สิบ่สามบ่สี่พุ่นติเนี่ย
ครับ ครับแล้วก็แล้วก็ป้องขาดำ
อ่าแล้วก็ป้องขาดำนี่ครับแล้วก็ป้อง
ครับ แล้วสีสีเท่าเลย
อ๋อป้องขาดำตรงมีทั้งสี่เท่าเนาะพ่ออ่านี่ครับว่าป้องขาดำตรงมีทั้งสี่
คืออุดมรัชนีควายไทยเขาเนี่ย
อ่านี่ครับอันนี้คือเป็นแม่ต้นหอมเนาะ
ครับแม่ต้นหอม
อ่าแม่แม่แม่ต้นหอมนี่มีรางวัลอหย่างแน่ล่ะครับพ่อ
รางวัล
พ่อจำได้บ่
จำได้ครับรางวัลที่หนึ่งที่แหละไปแข่ง
ครับ
ในที่หนึ่งอยู่เพิ่นนั่นถวยก็ถวยเพิ่นทุน
โอ้พูดว่าครับถ้วยเพิ่นน่ะ
นี่คือถวยเพิ่นครับยึดเต็มรถเปียบเลยถวยเพิ่นเอามาเบิดถวยเพิ่นนี่เฮียนก็มี
อ่านี่ครับ อ่าถ้วยเพิ่นนี่เนาะ
นี่คือถวยเพิ่นนี่ครับถวยเพิ่น
อันนี้คือถ้วยเพิ่นเนี่ย
ครับถวยรางวัลเพิ่นนี่
อ่านี่นะครับเนาะขออนุญาตพ่อเอามือนำเลยเนาะ
ครับรางวัลเพิ่น
อันนี้คือถ้วยรางวัลของแม่
ครับแม่ต้นหอมครับ
แม่ต้นหอมทั้งหมดเลย
ครับทั้งเบิดเลยครับ
อ๋อนี่ครับเนาะมือ
นี่ชนะเลิศเห็นบ่ที่ที่หนึ่งมันจะมี
ครับผมอ๋อ
มีวันที่มีพ่อสอบอกเบิดแหละที่นี่
ครับผมอันนี้คืออ่ารางวัลที่แม่ต้นหอมมันได้ไปแข่งมาเพราะว่าค่อนข้างจะหลาย
ครับ
อ่าค่อนข้างจะหลายเนาะแต่ว่าพ่อสามก็ได้จำบ่ได้ก็เลยว่าให้ย่างกับมึงเอาเลยนะครับเนาะ
ตายเออพอทำจำไม่ได้ว่า
อ่านี่คอยมาไทยมึงเลย
วัดไอ้วันที่ใดพ่อสอทะเลพอทำจำไม่ได้ทีนะ
อ๋อนี่ครับอันนี้คือแม่ต้นหอมเนาะแม่ต้นหอมเพิ่นได้ประมาณจักปีแล้วครับพ่อสามเนี่ย
ประมาณเจ็ดปีครับเจ็ดปี
เจ็ดปี
อันนี้คือลูกคนเนี่ยนี่ผลงานลูกคนเนี่ย
อ๋ออันนี้อันนี้คือผลงานลูกของแม่ต้นหอม
ผลงานลูกของแม่ต้นหอม
อ่านี่ครับนี่คือผลงานของลูกแม่ต้นหอมเนาะ
งานลูกคน
ลูกแม่ต้นหอมนี่ชื่อว่าจังไดครับพ่อสามครับ
คือว่าสอนล่ามครับ
อ่าชื่อสอนรามสอนรามได้จักปีแล้วครับเนี่ย
ได้สองปีสิบเดือนครับ
สองปีสิบเดือนอ่าสองปีสิบเดือนเนาะสอนรามนี่ลูกของ
ครับ แค่แก้วคู่แรกครับแก้วคู่แรกแก้วคู่แรก
อืม
ครับแก้วคู่แรก
ฟันแท้หนึ่งคู่เนาะ
ครับวันนี้
อ่าฟันแท้หนึ่งคู่นะครับเนาะอันนี้คือสอนรามสอนรามลูกแม่ต้นหอมเด้
นี่มันสิมา มันสิมีตาเตรียมเกียมจำมันบ่
ครับ
เนี่ยมันสิมี ตาเตรียมเกียมจำสองอ่องสามอ่องอ่องแตกคือแมวมันเออป้องขาดำคือกัน
อ่า อ่าตัวนี้มีสองอ่องสามอ่องเนาะ แล้วขา
เราโตเราโตใหญ่เราโตยาว ไอ้เพิ่นหนังหนาไส้ใหญ่โบราณมันเดินอ่ะ
อ๋อเพิ่นเอิ้นหนังหนาสายใหญ่เนาะ
ไส้ใหญ่
แต่ว่าตัวนี้ก็สิ
ขาขาก็ใหญ่
โดดเด่นคือยังแม่เลยตัวเนี่ย นี่ครับ ตัวนี้เพิ่นโดดเด่นคือจังแม่เพิ่นคือแม่เพิ่นที่ลำตัวยาวเนาะอันนี้สอนรามก็เป็นควายที่ค่อนข้างจะลำตัวยาวเนาะแล้วก็เขางาม อันสอนรามนี่เป็นลูกของพ่อใดครับ
ลูกใบยกครับ
ลูกใบยก อ่านี่ครับเนาะสอนรามเป็นลูกของใบยกนะอันนี้เพิ่นทับผสมเป็นไปครับพ่อเนี่ย
ผสมเราผสมผสมหลายตัวแล้วผสมโค้มตัวนี่แหละ
อ๋อ ผสมโคมตัวเนาะมีอัตราครับผสมจังไดเนี่ยครับพ่อสาม
ค่าผสมนี่ก็สองพันบาทครับ
อัตราอยู่ที่สองพัน
ครับ
อ่าสองพันนี่เฮาไปจังไดพ่อ
สองพันนี่คือเพิ่นแก่มาซื้ออยู่บ้าน
อ๋อเพิ่นขนมาเสื่องอย่างอยู่บ้าน
ครับเขาไม่ได้ไปไปแก่ไปซื้อกันเนาะ
อ่า ครับผมอ่าก็คือผู้ใดอยากผสมต้องเอาขนตัวเมียมาเนาะ
คนตัวเมียมาครับ
สองพันนี่ผสมให้จักเทื่อครับพ่อสาม
จนติดแหละครับ
ผสมให้จนว่าติด
ครับจนมาค่อยหักคุณละ
อ่า <laughs> ผสมให้จนจนว่าติดนะครับเนาะอัตราราคาอยู่ที่สองพันบาท
ครับผม
แต่ว่าต้องขนตัวแม่มาวันนี้คอกเขาตั้งอยู่ไสครับพ่อ
ตั้งอยู่บ้านบ่อใหญ่ครับ
อ่าบ้านบ่อใหญ่
อำเภอบรบือจังหวัดสารคามเขาเนี่ย
อ่าบ้านบ่อใหญ่อำเภอบอระบือจังหวัดมหาสารคามเนาะตัวนี้ก็คือสอนรามนี่เป็นลูกของใบยกครับใบยกก็คือพระพระเอกใหญ่ใบยกพุ่นแหละเนาะคือว่าค่อนข้างจะงามเนาะการให้ลูกของเพิ่น
ตารอรอครับผม
อ่านี่ครับเพิ่นก็ถือว่ามารอเนาะอ่านี่ครับมารอดี
แข้งขาใหญ่
แค่ก็คือสอนรามนี่รอแล้วก็แข้งขาใหญ่แล้วก็ลำโตเพิ่นค่อนข้างจะยาวเนาะครับเนาะ
ของขาดำ
อ่าป้องขาดำนี่ครับขายังใหญ่เลยโอ้นี่เอาหันถ่ายมือพอดีเลยตัวเนี่ยโอ้พุ่นนะครับ
ขาเพิ่นดี หำมันเพียงนี้ที่หำเพียงเนี่ย
อ๋อหามเทียง
กล้วยโบราณมันเอื้อนแต่มันหำตรงนี้มันให้ลูกพอแพ้พอเก่งก็พอหันหำบ่หันหำบิดมันให้ลูกพอถึงพอโบราณมันเอื้อน
อ๋อ อืมครับแสดงว่าคัน
ครับ
ลูกตัวใดที่ไข่หำงามไข่หำตรง
แม่นให้ลูกเกินพอ
มันจะให้ลูกเก่งกว่าพอ
เก่งก็พอ
อ่าให้ลูกเก่งกว่าพอกันนะครับอ่านี่คือตำราของพ่อสามเนาะ
อันลูกอันหำบิดนี่ให้ลูกพอถึงพอ
อ๋อคันหำบิดให้ลูกสิบ่ถึง
ครับลูกที่ไม่ใหญ่เป็นพอ
อ่าลูกสิบ่ใหญ่ปานพอตีเอ้าแล้วแต่นี่นะครับเนาะคือเป็นตำราของพ่อสาม
ลาดำลา
อ่านี่ครับเป็นลูกของใบยกคือว่าเจ้าสอนรามครับสอนรามเนาะรับผสมอัตราค่าผสมอยู่ที่
ครับไปยก
สองพัน บาทอ่าผสมให้จนกว่าจะติดแต่ว่าต้องขนตัวแม่มาคือพี่น้องที่อยากจะผสมเนาะอันเพิ่นสูงประมาณเท่าใดล่ะพ่อ
ร้อยห้าสิบโลร้อยหกสิบครับผม
อ่าประมาณร้อยร้อยหกสิบเนาะ
ร้อยหกสิบเซนครับ
ร้อยหกสิบเซนมานะครับอ่า
มันมันแค่สองปีสิบเดือน
อ่าสองปีสิบเดือน
ร้อยหกสิบเซน
อ่าสองปีสิบเดือนสูงร้อยหกสิบเซนแสดงว่าสิใหญ่ไปได้อีกหลายเนาะครับเนาะนี่สิได้ใหญ่ใหญ่ไปได้อีกหลายอยู่นี่ครับพี่น้องที่อยากจะผสมเอาไปดิพ่อสามพ่อมีเบอร์โทรบ่
นี่ครับ
อ่าเบอร์ไว้จังไหนนะครับพ่อสาม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่สามสี่สี่
สี่สามสี่สี่
แปดหกเก้า
แปดหกเก้าอ่าเอาอีกจักรอบด้วยครับพ่อสาม
ครับ ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่สามสี่สี่
สี่สามสี่สี่
แปดหกเก้า
แปดหกเก้าอ่านี่ครับต้องสำหรับพี่น้องที่อยากจะผสมนะครับเนาะผสมเจ้าสอนรามก็สามารถโทรมาสอบถามได้ หรือว่าไอ้ยี่ห้อเขายังมีแบงค์อยู่บ่พ่อทุกมื้อเนี่ย
ก็มีแบ่งอยู่ครับ
อ่ายังมีแบงค์อยู่เนาะ
ผู้ใดอยากนั่นก็ผู้ใดเลี้ยงไม้มือไม้ไปหาพ่อสำรวจพ่อสำแนะนำให้เบิดละ
อ่าครับผม
ถ้าอยากได้อยากได้คุยพ่อสำเอาอยู่หันบ่อยากได้กับซื้อตัวไม้พ่อสำแนะนำให้เบิดทุกอย่างสุดแนว
อ๋อครับนี่ครับพ่อสามว่าคันอยากได้ความรู้ให้ไปเมืองน้ำพ่อสามน้ำเนาะแล้วก็มีควายแบง
ให้ว่าเถอะ ครับ
อ่าควายแบงให้พี่ให้น้องเขาได้ไปเลี้ยงน้ำเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
มีมีหลายเกรดหลายราคาเนาะ
ครับมีหลายกี่หลายค่าครับ
อ่ามีหลายเกรดหลายราคาครับเอาสำหรับพี่น้องที่อยากจะได้ควายไปเลี้ยงหรือว่าอยากจะเอาไปทับเอาไปผสมเนาะ
ครับ
เอามีโตมาพร้อมติเอาเอามาเมืองน้ำตัวนี้
<laughs> ตัวนี้เอาเออมาไหมไปเบิ่งแม่นี่พอสำเรา
อ่าแม่นี่เพิ่นเอาเขามาใหม่น้ำพะนะ
ของมาวันนี่พอสำมาวันนี่
อ่าแม่นี่เพิ่นนำเขามาใหม่
ครับ
โอ้อันนี้ว่าแม่น คืองามดีแท้เนี่ย
ครับ นี่เคยโบราณเขาตัวน่ะบางพระจันทร์เนี่ยก็เดิน
อ๋ออันนี้เป็นควายโบราณเนาะบอกว่า
โบราณบางพระจันทร์
ป๊าดอันนี้คือว่า เขาใหญ่ครับอ่าเขายาวเนาะ
ครับเอาไงเขางามครับเห็นไหม
เขายาวใหญ่ดีครับ แล้วก็ตัวนี้โดดเด่นเรื่อง
ครับ
อ่างบอกว่าอ่างเพิ่นใหญ่เนาะ
อ่างไงอ่างไง
อ่างเพิ่นใหญ่
อ่างไง
อืมเพิ่นได้ลูกประมาณจักตัวแล้วเนาะพ่อตรงนี้
นี่พอทำเบิ้งบักเขานี่มันนี่มีหนึ่งสองสามสี่ตัวอยู่
อ่าประมาณสี่ตัว อ่านี่ครับเพิ่นว่าได้ลูกแล้วประมาณสี่ตัวเนาะพอพอสามเพิ่นสังสังเกตจากบักเขา บักเขาคือมันจะเป็นการสังเกตโดยคร่าวๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ เข้าเข้า
อ่าโดยคร่าวๆเพื่อให้พี่น้องเขาได้เบิ่งครับ
ครับ
ตัวนี้กันมีผู้มักสิแบ่งบ่พ่อเนี่ย
เว้ยตัวนี้ว่าสิว่าทำไมไม่เป็นแม่บอก
อ๋อว่าครับเดี๋ยวไปเป็นแม่บอกเนาะเอาเป็นแม่บอกประจำคอก
ไม่เป็นแม่บอก ยังไปเบิ่งกันที่หน้าข้อใครอยากได้ก็ได้เพราะเป็นยัง
อ๋อคันอยากได้ก็จะค่อยมามึงเอา
เดี๋ยวเบิ่งเอาหน้าข้อ
น่านี่ครับ
แต่ว่าบ่ตั้งราคาให้
อ่าก็คือเขาบ่ได้ตั้งราคาเนาะ
บ่ตั้งราคา
คันมักก็จังค่อยมาคุยมามึงเอาเลยเนาะพ่อตัวนี้สูงหลายปานใดครับเนี่ย
ร้อยห้าร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบเจ็ดอยู่ครับ
อ่าตัวนี้ประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดเนาะนี่ครับมึงเพิ่นว่าสูงประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดเพิ่นว่าก็ลองมามึงได้นะครับเนาะก็ถือว่ามึงกกหางโคนหางมาใหญ่ๆครับกกหางโคนหางใหญ่แล้วก็หางโอ้หางเกินขอขะขอเข้าเลยตัวนี้
แต่ว่าหน้าตามันงามแต่หน้าตามัน
ก็ อ่าก็ถือว่า หางยาวเนาะแล้วก็มึงตรงเขาอ่าตรงหน้าตาเพิ่นนี่ครับ
หน้าตามันพุ่นอ่ะเบิ่งเขา
อ๋อเพิ่นว่าหน้าตาเพิ่นงาม
หน้าตามาก
อ่าหน้าตางามเขายาวใหญ่ดีครับนี่ครับสำหรับพี่น้องที่มักก็พอสามว่าจังค่อยมามึงเอาอยู่คอกอ่าเนาะพ่อเนาะอ่ามามึงเอาอยู่คอกเพิ่นว่าคันถือใจก็มาเอารถมาใส่เอารถ <laughs> อ่าครับผมพ่อสามขอบคุณครับผมเนาะคุณคุณอยู่เต็นท์มันมีฮอดเต็นท์ผู้รับสนับสนุนพร้อม อาหารหัวอาหารก็มีขายครับอยู่ในนี่ สำหรับพี่น้องที่อยากจะได้เนาะมาซื้ออยู่อยู่ตลาดนัดก็มี อ่าอยู่ตลาดนัดของหมูหันนะครับเนาะเพิ่นก็มีหัวอาหารมาขายนำนะครับมีรถมาพร้อมเลยนี่ เอาเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเนาะอ่ะมามึงนะครับวันนี้เขามีหัวอาหารมาขายพร้อมนะครับเนาะ
แม่นค่ะ ก็คือมาบริการอ่าพี่น้องอยู่ตลาดไหมค่ะแต่ว่ามื้อนี้ก็มีลดราคาสินค้าพร้อมค่ะจ้า
อ่า ครับผม อืมครับอันนี้เขามีหัวอาหารมาประจำอยู่นะครับเนาะ
ประจำค่ะทุกนัดค่ะ
อ่าอันนี้เขามีเขามียี่ห้อใดแน่ครับผม
มีหลายยี่ห้อ ซี เค ตองเจ็ดโคโคฟีดค่ะ
ครับ
แล้วก็มีแร่ธาตุเสริมของ ซี เค
อ๋อครับผม
อ่าระบบตุนกระตุ้นการเป็นสัตว์อ่า
อ๋อครับอันนี้คือเขามีหลายแบบให้พี่ให้น้องเขาได้เลือกเนาะ
เลี้ยงระบบสืบพันธุ์ ให้เลือกแม่นค่ะงัวขุนงัวแม่พันธุ์มีหมดค่ะ
อ่า อ๋อครับงัวขุนก็มีงัวแม่พันธุ์ก็มี
แม่นค่ะ
อ่ามีหยังแน่ก็ ซี เค
ซี เค
ตองเจ็ด
ตองเจ็ดโคโคฟีด
ครับ โคโคฟีด
จ้ามีมาบริการ
ครับแล้วก็ แร่ธาตุเนาะ
แม่น
อ่าแล้วก็แร่ธาตุเพิ่นมาบริการให้เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
อยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือของหมูหันเนาะ
แม่น
อยู่ที่อำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคาม
ค่ะ
หรือว่าอยากไปเมืองอยู่ร้านใดครับร้านใดก่อ
อ่าร้านช่อเพื่อนเกษตรค่ะ
อ่า ร้านชอเพื่อนเกษตรอ่าตั้งอยู่หม้องใดครับ
ค่ะตั้งอยู่อำเภอบรบือค่ะเลยสถานีตำรวจไปประมาณสามร้อยเมตรค่ะ
ครับผม อ๋อก็คือตั้งอยู่ในตัวอำเภอเลยเนาะครับเนาะ
จ้ะ แม่นค่ะ
อำเภอบรบืออ่าอยู่ใกล้ๆสถานีตำรวจเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะร้านอยู่ซ้ายมือค่ะ
ครับผมอันนี้เรามีเบอร์โทรติดต่อบ่
ศูนย์แปดหกค่ะ
ศูนย์แปดหกครับ
สามเก้าเจ็ด
สามเก้าเจ็ด
สาม
สามหนึ่งเจ็ดหก
จ้ะสอบถามต่างๆได้เลยค่ะ
อ่าร้านชอ ชอเพื่อนเกษตร
เพื่อเกษตร
อ่าชอเพื่อนเกษตรนะครับเนาะอ่านี่ครับสำหรับพี่น้องที่อยากจะได้หัวอาหารนะครับหัวอาหารแล้วก็แร่ธาตุเนาะเอาไปเลี้ยงไปขุน
ค่ะ
สามารถโทรมาติดต่อได้นะครับเนาะอ่าขอบคุณครับ ครับเอาพี่น้องที่อยากจะได้ไปเลี้ยงไปขุนก็สามารถไปมึงอยู่ร้านเพิ่นก็ได้นะครับเนาะร้านชอเพื่อนเกษตรอยู่อยู่ในตัวอำเภอนะครับเนาะตัวอำเภอบรบืออยู่ใกล้ๆสถานีตำรวจภูธร อำเภอบรบือนะครับเนาะห่างก็ประมาณสามร้อยเมตรนะว่าร้านช่อเพื่อนการเกษตรก็เห็นได้ง่ายอยู่ครับเนาะแล้วก็หรือว่าพี่น้องถ้าบ่มีเวลาก็ลองมามึงได้ครับอยู่ในตลาดนัดเพิ่นก็เอามาขายเนาะเอามาบริการให้พี่ให้น้องเฮาได้เลือกซื้อครับอ่ามีมีหลายแบบหลายรุ่นหลายราคาเนาะครับเนาะอ่าลองโทรมาสอบถามมึงได้